สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดโพสต์เวียร์ ศุกลวัฒน์หลังภรรยาคนสวยประกาศตั้งท้องนับเป็นข่าวเซอร์ไพรส์แห่งปี 2022 เลยก็ว่าได้ครับที่ล่าสุดทางด้านวิกกี้ภรรยาของเวียร์ ศุกลวัฒน์ประกาศข่าวดีท้องลูกคนแรกในวันแม่หลังจากแต่งงานได้เพียงไม่กี่เดือนด้านวิกกี้ก็ได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า Happy Mother's Day ในวันแม่ปีนี้เป็นปีที่สำคัญของลูกเป็นปีแรกในชีวิตที่ลูกมีคุณแม่ที่ลูกรักสองท่านคุณแม่ที่ให้กำเนิดลูกเป็นพระของลูกรวมถึงคุณแม่สามีที่วิกกี้รักและเคารพและในปีนี้จะเป็นปีแรกของลูกที่ลูกจะเรียกตัวเองว่าแม่พิมพ์ตรงนี้แล้วน้ำตาก็ไหลออกมาวิกกี้ขออวยพรให้คุณแม่ทุกคนรวมถึงลูกๆของคุณพ่อคุณแม่มีความสุขเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตาและความกตัญญูนะคะกอดกอดกอดพร้อมแท็กถึงหนุ่มเวียร์และคุณแม่ของหนุ่มเวียร์ด้วย #ครอบครัวคณารศ #ournewlifechapterbegin และมีทางด้านแฟนๆเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับวิกกี้ที่ท้องแล้วกันสนั่นไอจีเลยทีเดียวล่าสุดทางด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์ว่าที่คุณพ่อป้ายแดงก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านไอจีส่วนตัวโดยเป็นภาพคู่ระหว่างตนเองกับภรรยาคนสวยและมีข้อความระบุว่าคงอีกสักพักกว่าจะได้ไปเที่ยวแบบนี้กันอีกฮ่าฮ่าฮ่าเขาหมดพ่อแม่กันแล้วนะคุณพร้อมแท็กหาสาววิกกี้และบอกต่อว่าแต่ป้าบอกเลยว่าต่อให้ใกล้คลอดป้าก็จะพาไปเดินป่าลงทะเลปีนเขาได้เหรอได้ดีอยู่ที่ใจกำลังใจและสุขภาพแต่ถามหมอก่อนก็ดีนะฮ่าฮ่าฮ่าเราจะดูแลกันนะที่รักขอบคุณทุกๆคำยินดีจากคนที่รักพวกเรานะครับเราซาบซึ้งใจมากๆรุ่นพี่มีอะไรแนะนำมือใหม่ด้วยนะครับอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ